ตอนนี้ครูต่ายก็จะมา เชื่อมแถวแล้วนะคะ ก็ถัก single crochet เหมือนเดิมค่ะ ปล่อยสีเก่า เอาสีใหม่เข้ามา แล้วก็ถักเหมือนเดิมค่ะ โซ่3ถักลงไปในช่องว่างตรงนี้ โซ่3แล้วก็ double crochet 2แล้วก็โซ่2คือแถวนี้เนี่ย แถวนี้เราจะถักเหมือนแถวที่แล้วไป ทุกแถวเลยนะคะ เราจะถักไป ซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ เราจะไม่ได้เพิ่มไม่ได้ขยายแล้ว แล้วก็ให้เราหาเสื้อไซส์ที่เรา ต้องการนะคะ มาเป็นต้นแบบ หรือว่าเราจะใช้ตัวเราเป็นต้นแบบก็ได้นะคะ เราก็มาทาบ แบบนี้ เพราะว่าชิ้นงานที่เราถักอยู่เนี่ยค่ะ มันรวมแขนไปด้วย ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะต้องถัก มาเรื่อยๆให้ความกว้าง มาถึง ตรงที่เป็นรักแร้ของเราอะค่ะ แล้วเราก็วัด ว่า เนี่ยค่ะ จากวงแขนหรือรักแร้เราขึ้นมาตรงนี้เนี่ย สักประมาณกี่นิ้ว เนื่องจากเสื้อตัวนี้มันหลวมนะคะ วัดจากตรงนี้ก็จะ10นิ้ว แต่ว่าจริงๆของครูต่ายเองอะครูต่ายก็ใช้แค่9นิ้วเท่านั้น นะคะ เนี่ยค่ะเนี่ยเสื้อ อันนี้คือคอเสื้อยืดของเรา อันนี้ไหล่ อันนี้แขน อันนี้ก็จะเป็นวงแขนเสื้อยืดเขาก็จะค่อนข้างตัวใหญ่ กว่านะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆถ้าจากคอต้องวัดตรงนี้เมื่อกี้ครูต่ายไปวัดจากคอหลังซึ่งมันสูง เนี่ยค่ะของครูต่ายเนี่ยก็สักประมาณเนี่ย8นิ้วครึ่ง ถึง9นิ้ว ก็คือว่าให้เราถักชิ้นงานความกว้าง ชิ้นนี้ค่ะ เนี่ยให้ได้ประมาณ9นิ้วหรือ8นิ้ว เพื่อนๆก็วัดเอาเสื้อของเพื่อนๆมาวัดดูนะคะ วัดเพื่อที่จะเป็นแนวทาง แล้วก็เอาไปสวมกับตัวเพื่อนๆดูด้วย แล้วก็ลองจับตรงนี้ดูนะคะ จับตรงใต้รักแร้ดูอะค่ะว่ามันคับ ได้มันหลวมมันคับหรือว่ายังไงนะคะ ก็ไปถักให้ได้ความกว้าง8หรือ9นิ้วตามไซส์ของเพื่อนๆก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาเนี่ยเราก็จะมาทำการแยกแขนตรงนี้ ตรงนี้เป็นส่วนแขน แล้วก็เฉพาะตรงนี้ก็เป็นส่วนลำตัว เดี๋ยวเราก็จะถักเฉพาะลำตัวแล้วค่ะ ตอนนี้ครูต่ายก็ถักความกว้างมาได้ 9 นิ้วแล้วนะคะ ความกว้างวัดจากคอลงมาที่ รักแร้เราเนี่ย 9 นิ้วแล้ว แล้วก็ลองเอามาเทียบกับเสื้อตัวนี้ มันจะได้ความกว้างจากนี่ มาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็มาลองสวมดูแล้วมันก็ได้ ทีนี้เราก็จะมาแบ่งเป็น 3 ส่วนนะคะ ก็คือแขน 2 แล้วก็ ลำตัว 1 จำนวนลายตรงนี้เนี่ยค่ะ เราของครูต่ายเนี่ยจะมีทั้งหมด 38 ลาย ก็คือจะจำนวนเท่ากับห่วงที่เราเริ่มต้นเอาไว้ 38 ลายนะคะ ครูต่ายก็ เอามาพับครึ่งอย่างนี้นะคะ จับลายเนี่ยให้ตรงกัน แล้วก็นับเข้ามานะคะ 1 2 3 4 5 5 มันก็จะเป็นความกว้าง เท่ากับวงแขนที่ครูต่ายลองกับเสื้อนะคะ หรือลองกับตอนที่เราสวมกับตัวเรา เนี่ยวงแขนมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ ใต้รักแร้มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ 2 จุดอะค่ะ ซึ่งนับมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นคู่ที่ 5 1 2 3 4 5 อันนี้จะไม่เท่ากันนะคะ แล้วแต่ไซส์แต่ละคน แล้วตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็นตัว ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องจับลายให้ตรงกันก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยแบ่งเป็น 3 ส่วนแบบนี้ค่ะ เนี่ยความกว้างตรงนี้เนี่ยพอเราได้แล้วเราก็เอา marker หรือเอาเศษไหมพรมผูกเอาไว้ก็ได้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแขน เนี่ยวงแขนสองข้าง อันนี้วงแขนสองข้าง อันนี้ก็จะเป็นลำตัว นะคะ ถ้าเทียบกับเสื้อมันก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้แขนเราก็จะไม่ถักแล้วนะคะ เราก็จะถัก จากตรงนี้ลงมาเป็นลำตัวเรื่อยๆ จนได้ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ทีนี้ เราก็มาดูวิธี ถัก นี่ครูต่ายไม่ได้สลับสีแล้วนะคะ เพราะว่าสี ครีมหมดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสีฟ้าอย่างเดียวละ สีหลักที่ตั้งใจเอาไว้ ตอนนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้สีน้ำเงินนี่ก็จะเป็น marker ของวงแขน แต่ว่าสีส้มเนี่ยค่ะ สีส้มเนี่ยจะเป็นตัวจบแถวค่ะ ซึ่งบังเอิญว่ามันมาอยู่ในจุดนี้ mark อันนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวพอเราเอามาติดกันแบบนี้แล้วแขนเราไม่ต้องถักแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวงแขนที่ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมตอนหลังนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราจะต้องถักจากด้านนี้มาตรงนี้ก่อน เราก็ถักตามปกติของเราเลยค่ะ ก็โซ่ 3 ตามลายเดิมของเราเลยนะคะ โซ่ 3 แล้วก็ double crochet 2แล้วก็โซ่ 2 แล้วก็มาถักตามแบบนี้เหมือนลายเดิมเลยค่ะ ก็เป็น double crochet 3 เหมือนลายเดิมที่เราถักที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้เราจะถักลายนี้ไปตลอด ทั้งตัวเลยนะคะ หลังจากที่เชื่อมแขนเสร็จแล้วก็ตอนนี้ก็จะ ถักลายเดิมซ้ำๆไปหมด ระหว่างนี้เราก็ จะถักลายเดิมแบบแถวที่แล้วนะคะ มาจนกระทั่งถึง ใต้วงแขนหรือใต้รักแร้ของ อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยนะคะเราก็จะถัก อันนี้เดี๋ยวเราทำเครื่องหมายเอาไว้ก่อน จะได้ไม่หลง เนี่ยค่ะเราก็ถักลายเดิมเนี่ยนะคะมาเรื่อยๆจนกระทั่ง มาถึงใต้รักแร้หรือวงแขน ฝั่งนี้ ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะแต่ใส่สีเขียวเอาไว้มองเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ อันนี้ที่ครูต่ายเริ่มต้นเอาไว้นะคะ เนี่ยค่ะที่เริ่มต้นเอาไว้เนี่ยแล้วก็ถัก มา ตามปกติ จากแขนด้านขวาตอนนี้ก็มาถึงด้านซ้ายแล้วนะคะ เนี่ยอันนี้ก็คืออยู่ในช่องนี้ เสร็จแล้ว แล้วเราก็พอมาถึงบริเวณใต้รักแร้นะคะ นี่นะคะเป็นลายแบบนี้ เป็นลายแบบนี้ ปกติต่อไปเราก็ต้องมาถักตรงกลางมันก็คือตรงนี้อะค่ะ เนี่ยก็คือตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเป็นตรงกลางระหว่าง3 double crochet 2กลุ่มนี้เราก็ถักตรงกลางตรงนี้ ตามลายปกติ นะคะ นี่ก็คือใต้รักแร้ของเรา double crochet 3หลัก โซ่2แล้วก็ double crochet 3หลัก แล้วก็โซ่2แล้วต่อไปก็ถักลงในนี้ ตามปกติ อันนี้เราก็ที่เรามาร์กเอาไว้ตั้งแต่ตอนช่วงแบ่งแขนเนี่ยเราก็เอาออกได้แล้วค่ะ พอออกได้ปุ๊บเนี่ยลายมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแขน เนี่ยลายมันก็จะเรียงมาแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็ลายหนึ่ง เนี่ยอันนี้ก็ลายหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ถัก ไปตามปกติ อย่างอันนี้ก็ นี่คือจะเป็นใต้รักแร้ใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อไปก็ถัก อยู่ในนี้ ก็คือ double crochet 3ตัว ก็คือตามลายเดิมเลย โซ่2 double crochet 3แล้วมันก็จะวนไปหาจุดเริ่มต้น ก็โซ่2เนี่ยนะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆเลย อันนี้ครูต่ายก็จะให้เห็นว่า เนี่ยใต้วงแขนก็จะเป็นแบบนี้ ตอนนี้เวลาเราถัก เราไม่ต้องถักแขนแล้ว เราก็จะถักแต่ลำตัวเนี่ยค่ะ วนมาจนกระทั่ง มาบรรจบตรงนี้ ตรงที่เราเริ่มต้นเอาไว้ ก็คือตรงนี้ อันนี้ครูต่ายก็จะเอาออกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสับสน อันนี้ก็คือจุดเริ่มต้น เนี่ยค่ะ อันนี้วงแขนเห็นไหมคะ วงแขนเขาจะเป็นแบบนี้ อันนี้เราถักด้วย single crochet แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือโซ่2อะค่ะ เนี่ย มันแทนตรงนี้ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ แต่ละลาย อันนี้ก็คือช่วงลายหนึ่ง และอันนี้ช่วงลายหนึ่งนะคะ อันนี้ช่วงลายหนึ่ง แล้วก็อันนี้ก็ช่วงลายหนึ่ง ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องถักลงตรงกลาง ตรงนี้ แต่ว่าเราถักมาแล้ว ครึ่งตัว เดี๋ยวเราก็จะมาถักเติมอีก3ตัวตรงนี้ แล้วก็ถัก single crochet แล้วเราก็จะถักบนนี้ วนมาเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ความยาวของตัวตามที่เราต้องการ ตอนนี้ก็ถักวนมาจนถึง ใต้รักแร้อีกข้างหนึ่ง ซึ่งเป็นตอนที่เราเริ่มต้นเอาไว้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้เราก็ถักอยู่ในลายของมัน ตอนนี้เราก็มาถัก อยู่ในลายนี้นะคะ ดังนั้น พอมาถึง จุดเริ่มต้น เราก็ มันเริ่มต้นเอาไว้แล้ว3เราก็มาถักเติมอีก3 1 2 แล้วก็ 3 ปกติลายเนี่ยก็จะต้องเป็นโซ่ 2 ใช่ไหมคะ ยกเว้นตอนจบที่เราจะถักเป็น single crochet แทน เราก็นับ 1 2 3 แล้วก็ single crochet เนี่ยค่ะ ก็เป็นอันว่า จบ เนี่ยลายมันก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็กรุ๊ปหนึ่ง อันนี้ก็กรุ๊ปหนึ่ง แล้วอันนี้ก็กรุ๊ปหนึ่ง ทีนี้ ก็จบแล้ว ทุกแถวก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนได้ความยาวตามที่ต้องการ ก็คือว่าตอนจบ เราจะจบด้วย single crochet เฉพาะลายนี้นะคะ เฉพาะลายสุดท้าย ตอนเริ่มต้นเราก็จะเริ่มต้นด้วยครึ่งตัว ก็คือครึ่งลายค่ะ เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วยครึ่งลายนี้ก็เป็นโซ่ 3 แล้วก็ single crochet ไม่ใช่ค่ะ double crochet 2 เหมือนเดิม แล้วก็โซ่ 2 ถักตามลายเดิมเลยนะคะ แล้วก็ double crochet 3 โซ่ 2 double crochet 3 วนแบบนี้ ไปเรื่อยๆ จนได้ความยาวของเสื้อ ตามที่ต้องการค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จบลายแล้วเห็นไหมคะ อันนี้เราเริ่มต้นไว้เราก็ใส่ marker เอาไว้สักนิดหนึ่งเพื่อกัน ความสับสน เนี่ยค่ะ อันนี้เราเริ่มต้น ตัว ตอนนี้เราก็จะถักอยู่แค่ ตัวมาตรงนี้แล้วก็วน กลับมาเชื่อม แล้วก็เริ่มต้นแถวตรงนี้แล้วก็วนกลับมาเชื่อมจนได้ความยาวตามต้องการเหมือนตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นช่วงวงแขน เนี่ยค่ะ แต่เดี๋ยวเราก็ถัก ตรงนี้ให้ได้ความยาวตามต้องการ เราจะชอบเสื้อตัวสั้นตัวยาวเป็นเสื้อครอป เสื้อเอวลอย เราก็ถักไปแล้วเราก็ลองสวมดู อันนี้เป็นด้านข้างลำตัวค่ะ เนี่ยเป็นด้านข้าง เนี่ยอันนี้เป็นใต้รักแร้ เนี่ยค่ะ เนี่ยด้านข้างลำตัว ทรงเสื้อคอปาดเราก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเรากลับมา พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราถักเสื้อได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เนี่ยค่ะครูต่ายอยากให้ดูด้านข้าง ด้านข้างก็ จะเป็น ลายของมันแบบนี้ ถ้าแขนมันกว้างไปนะคะ เราสามารถที่จะมาเย็บเก็บทีหลังได้นะคะ เราก็สามารถเย็บได้ นะคะ ตัวนี้ ก็เหมือนกัน นะคะ อันนี้ก็ถักด้วยด้ายเส้นเล็ก ด้ายเบอร์ 20 2 เส้นควบนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เพื่อนๆก็ไปถักให้ได้ความยาวตามต้องการนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ